เฮ้ย ทำไมทองมาอยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวได้วะเนี่ย
คุณลูกค้าคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณลูกค้าคือผู้โชคดี ได้รับทอง 3 บาทจากร้านเราค่ะ เพราะว่าวันนี้ทางร้านของเรานะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ คืนกำไรให้ลูกค้า
จริงเหรอคะ เฮ้ย เฮ้ย ทองจริงด้วยอะแม่ค้า แม่ค้า นี่ไม่หลอกกันใช่ไหมคะ
ไม่หลอกค่ะ ไม่หลอก เนี่ย เรื่องจริงนะคะ ทางร้านของเราเนี่ย คนจริง แจกจริงค่ะ คุณลูกค้า
เฮ้ย โปรแบบเนี้ยดีมากเลยอะค่ะ
คุณลูกค้าคะ ขอทองคืนด้วยค่ะ
อ้าว ทำไมต้องให้คืนด้วยอะคะ
ใจเย็นก่อนนะคะ คุณลูกค้า คืออย่างนี้ค่ะ แม่ค้าเนี่ยจะเอาทองเนี่ยไปทำความสะอาด แล้วก็ใส่กล่องมาให้
โอเค อ่ะ ฉันฝากด้วยนะ ทำความสะอาดให้หมดจดเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย ทำไมโชคดีแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ย อีเจ๊ รู้ไหมว่าราคาทองวันนี้เท่าไหร่อะ
30,000 ป๋ายเจ้า
30,000 โอ้ย 30,000 บาทละ 30,000 3 บาทก็เป็นแสนเลยดิ อ้าว กูจะรวยแล้วเหรอวะเนี่ย ทำไมโชคดีจังเลยวะ ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
คุณลูกค้าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่ากล่องหมดนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ขอแค่เป็นทองอะ ต่อให้ห่อผ้าขี้ริ้วมาเนี่ย ฉันก็เอาจ้ะ โปรโมชั่นเนี้ยคุ้มมากเลยนะคะแม่ค้า ฉันขอกอดเลยสิจ๊ะ ฉันไปก่อนนะคะ โอ้ย ทอง 3 บาท โอ้ย โชคดีจังเลยเว้ย
ตั๋ว มานี่กำลอ ก๋วยเตี๋ยวลุ้นทองเนี่ย เต้าใดเจ้า
ถ้วยละ 500 ลุ้นทอง 3 บาทจ้ะ
โอ๊ย อันเปิ้นน่ะหกถ้วยเนอะ เข้าใจ๋
ได้จ้ะ
โอ๊ย นี่ก็บ่มี นี่ก็บ่มี โอ๊ย นี่ก็บ่มี โอ๊ย บ่มีสักถ้วยเลยอะ แค่แท้โดนแห่นะบอกแล้วกะ โอ๊ย โอ๊ย หาใครต๋ายเงี้ยเบ้ย
โอ้ย ได้ทองมาเป็นแสนเลยเว้ยกู โอ้ย จะรวยแล้วเว้ย โอ๊ย ขอโทษค่ะ
อ้าว ดาว เดินระวังหน่อยสิ
ฉันขอโทษนะ พอดีว่าฉันตื่นเต้นไปหน่อยอะ เลยไม่ทันได้ระวัง
ทำไม ผู้ชายขอแกแต่งงานหรือไง
ยิ่งกว่านั้นซะอีกแก ฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ได้ทองมาตั้ง 3 บาทแน่
ฮะ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ทอง บ้า ใครเขาแจกกัน เจ๊งพอดีสิ
สา แกนี่ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมนู่นเขาเปิดใหม่หน้าปากซอยนู่นเขาแจกจริงด้วยนะ แต่ว่าต้องกินเป็นโปร ถ้วยละ500 บาท
ฮะ ถ้วยละ500โห นี่กะขายเอารวยเลยหรือไงเนี่ย แกเสียไปกี่หมื่นแล้วล่ะ
โอ้ยฉันกินไปแค่2ถ้วยเอง 1,000 บาทน่ะ แต่ว่าฉันได้ทองมาตั้ง3 บาทเลยนะแกดูดิ เนี่ย สวยเนี่ย
ดาว ฉันว่ามันแปลกๆว่ะ
แปลกยังไงอะสวยเลย
เอางี้ เจ๊เจ๊เจ๊ ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เนี่ย มีลุ้นทองจริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ ยิ่งสั่งมากก็มีสิทธิ์ลุ้นมากนะจ๊ะ แต่ว่าเจ๊แนะนำนะ ว่าให้สั่ง3ถ้วยขึ้นไป
เอ้า แบบนี้เจ๊ก็มีสิทธิ์เลือกนะสิ ว่าจะใส่ทองเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวถ้วยไหนอะ เจ๊เอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินอะ
นี่เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยเขาเอาทองยัดใส่ในห่อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็แพ็คเป็นอย่างดี ขนาดเจ๊เองเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ ว่าทองเนี่ยอยู่ห่อไหน อาศัยดวงเอานะจ๊ะ
งั้นฉันเอา3ถ้วยตามที่เจ๊แนะนำเลย
ได้เลยจ้ะ3ถ้วย 1,500จ้ะ
ต้องจ่ายเงินก่อนเหรอ
อุ๊ย ต้องจ่ายก่อนสิจ้ะหนู ถ้าเกิดว่าหนูได้ทองขึ้นมา แล้วก็ชิ่งหนีเจ๊ไป เจ๊ก็แย่นะสิ ทองตั้ง3 บาท
อ่ะ จ่ายก็ได้
สแกนนะจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะ
เข้ามานั่งข้างในจ้ะ มาแล้วจ้า ทานให้อร่อย ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
เจ๊ ฉันขอโค้กสักกระป๋องหนึ่งสิ ขอน้ำแข็งด้วยนะ
ได้จ้ะ
โห ทอง
ดีใจด้วยนะคะคุณลูกค้า เอาทองมาให้ฉันจ้ะ
เดี๋ยว ทำไมฉันต้องเอาทองให้เจ๊ด้วยล่ะ
ก็เจ๊เนี่ยจะเอาทองไปล้างให้
ก็ได้ แต่ว่าเจ๊อะห้ามแอบเปลี่ยนนะ ไม่งั้นอะฉันแจ้งตำรวจแน่
จ้ะ เจ๊ไม่แอบเปลี่ยนแน่นอนจ้ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจสิจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
นี่ อีเจ๊ คิงบอกแฮกอะฮะขี้โกงหาแม่งก่อ
คุณลูกค้าคะ นี่คุณลูกค้าโวยวายอะไรเหรอคะ
ก็แต่กี้มันมากินหกถ้วยอะไม่ได้ทองสักเส้น แล้วอีน้อยเนี่ยมากินสามถ้วย มันยังไม่ได้ทองตัวเองนี่ขี้โจนกันฮะโกหกกันเหรอ
คุณลูกค้าคะ ฉันไม่ได้โกงนะคะ สาบานให้ฟ้าผ่าตายเลยก็ได้
แกได้ตายจริงแน่
อะไรของคุณเนี่ย น้อง น้องช่วยเจ๊หน่อยสิ
ทำไมฉันต้องช่วยแกด้วยล่ะ ในเมื่อแกโกงจริงอะ
อีแม่ค้าขี้โกงตอแหล แอบเอาทองปลอมมาให้ฉัน
ทองปลอมอะไร เมื่อตะกี้คุณก็เช็คแล้วนี่ ว่ามันเป็นทองจริง
ก็ใช่ไง แต่ว่าแกแอบสลับไง
มึงเอาอะไรฮะใครจะลุกคุยอะฮะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้วอะ
เอาขึ้นแต่กูมาแหละ 3,000
ของฉัน 1,500
ของฉัน 1,000 เอามา
ได้ได้ เดี๋ยวฉันโอนคืนให้นะจ๊ะ แต่ว่าพวกคุณอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก
ทุกคน พอใจแล้วนะ ไม่ติดใจแล้วใช่ไหม นี่ ฉันแอบสลับทองจริงมาด้วยแหละ ถือว่าเป็นค่าทำขวัญก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะ นี่แกสลับตอนไหนอะ
โดนแหบพ่องจะได้โห จับหมอกนี่ ไปส่งข่าวไปเถอะ
นี่ทองปลอมเหรอเนี่ย
อ้าวมากันแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่ฟู่
สวัสดีครับ
นี่แฟนผมเองครับ สวยไหมครับพี่
สวัสดีค่ะพี่ฟู
สวัสดีครับ เชิญนั่งก่อนสิ
พี่ฟู่ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปรับสายก่อนนะครับ
ตามสบายเลย
เออ พี่ฟูคะ คือ คือว่า
มีอะไรหรือเปล่า
หนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรอ่ะจะได้โทรปรึกษาพี่โดยตรง
ได้สิ
งั้นขอสแกนนะคะ
พี่ฟู่ครับพอดีผมมีธุระด่วนต้องรีบไป วันหลังผมค่อยนัดพี่ใหม่นะครับ
ได้สิ ไปทำธุระเถอะไป
ไปกับคุณ พี่ฟู่ มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมถามพี่ในโทรศัพท์พี่ก็ไม่ตอบ
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะคุยด้วยนิดหน่อยนะ เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะยังคบอยู่ไหม
ก็ครบอยู่นะพี่
เมียเองแต่งงานกับเองมาก็10 กว่าปีละ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ดูแลคนที่บ้านได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเด็กๆหรือคนแก่ แต่เองกลับมาทำเรื่องแบบนี้
โถพี่ ที่ผมแต่งเมียเข้ามา ก็เพื่อดูแลทุกคนในบ้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
เองคิดเหรอ ว่าเด็กคนนั้นน่ะ เขาจะดูแลคนที่บ้าน และดูแลเองได้เหมือนเมียของเอง
แน่ใจสิพี่ เธอ ทั้งสวยทั้งเอาใจเก่ง แถมมีเซอร์ไพรส์ผมอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญนะพี่ เธอไม่เห็นแก่เงินด้วย ไม่เหมือนเมียที่บ้าน ทั้งโทรม ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญ
เองอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครดีกว่าใคร เองลองโทรหาเขาทั้งสองคนดูสิ แล้วบอกว่า ตอนนี้เองเมามาก กลับบ้านไม่ได้ ดูซิว่าใครจะมารับเอง
ได้เลยพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลซี ตอนนี้ผมเมามากอะ คุณช่วยมารับผมหน่อยได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลอะไรนะ ฮัลโหลไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยิน น่ารำคาญจริง
เองลองโทรหาเมียเองดูสิ แพน ไอ้ม่อนมันเมามากอยู่บ้านพี่เนี่ยมารับมันหน่อยสิ
ค่ะพี่ หนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เองดูข้อความนี้ เด็กเองอ่ะเป็นคนส่งมาให้พี่ พี่จะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงแบบนี้อ่ะ ก็เหมือนดอกไม้ริมทาง สวย แต่มีพิษ ไม่เหมือนคนที่อยู่ที่บ้าน ก็เหมือนใบชา ไม่หวาน แต่มันมีคุณค่าและประโยชน์ของมัน
นี่คุณเมาอีกแล้วเหรอ ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าดื่มเยอะ กระเพาะคุณไม่ดี ดื่มเยอะไม่ได้ พี่ฟู่คะ ต้องขอโทษแทนพี่ม่อนด้วยนะคะ
แพน พี่ขอโทษนะ จริงๆแล้วอ่ะพี่ไม่ได้เมาหรอก พี่แค่อยากลองใจแพนอ่ะ
พี่นี่มันบ้าจริงๆเลย ไปค่ะ กลับบ้านกัน
นี่เป็นเงินโบนัสของปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ทุกคนต้องตั้งใจทำให้ดีกว่าปีที่แล้วนะ
ครับเจ้านาย
เจ้านายคะ เจ้านายอย่าลืมเตรียมโบนัสซองโตๆไว้ให้หนูด้วยนะคะ หนูก็จะปิดบิลกับคุณบอสได้แล้วค่ะ ไม่เสียแรงเลยนะคะ ที่หนูดูแลคุณบอสมา คุณบอสบอกว่าจะซื้อรถกับเต็นท์เรา10 คันเลยค่ะ
อย่าเพิ่งดีใจเลยใบเตย คุณบอสน่ะเขาชอบล้อเล่น เขาชอบหลอกให้พนักงานใหม่เนี่ยดีใจไปงั้นแหละ
หนูพูดจริงนะคะ เจ้านายไม่ยินดีกับหนูเหรอคะ
ทุกคนแยกย้ายไปทำงานกันได้แล้วนะ
ค่ะ
ใบเตย ตอนนี้ ใบเตยทำตำแหน่งอะไรอยู่เหรอ
พนักงานฝ่ายขายค่ะ
แล้วทุกคนที่อยู่เมื่อกี้เนี่ย เขาก็เป็นพนักงานฝ่ายขายเหมือนกัน ต่างคน ต่างก็เป็นคู่แข่งกัน นี่ใบเตยยังไม่ได้ปิดบิลเลย ใบเตยก็มาประกาศโอ้อวดให้คนอื่นได้ยินแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะ ยิ่งใบเตยเป็นพนักงานใหม่ด้วย เกิดคนอื่นเขาอิจฉาขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ข้อมูลลูกค้าของเราเนี่ย ควรจะเก็บเป็นความลับนะ
ใบเตย เธออย่าถือสาคำพูดของเจ้านายเขาเลยนะ เจ้านายเขาเป็นห่วงเธอน่ะ
ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
เออ นี่ แล้วเรื่องบิลที่คุยกับคุณบอสไว้เป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วนี่ดีลงานถึงขั้นไหนแล้วหรอ ได้ข่าวว่าเขาจะซื้อรถกับเธอตั้ง10 คันอ่ะ ไหนลองเล่าให้ฉันฟังหน่อย
ก็เป็นรถเก๋ง7 คันแก แล้วก็กระบะอีก3 คัน แล้วคุณบอสย้ำด้วยนะ ว่าของตัวท็อปเท่านั้น งั้นเดี๋ยวฉันไปทำเอกสารก่อนนะ ไปกันนะ
สวัสดีครับคุณบอส
สวัสดีครับ คุณคือ
เออผมเป็นเพื่อนกับใบเตยครับ
อ๋อ เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ ที่คุณบอสคุยไว้ว่าจะซื้อรถกับทางโชว์รูมของเรา พอดีว่าใบเตยเขาติดธุระนะครับ ผมก็เลยต้องมาคุยแทน วันนี้ผมเอาเอกสารสัญญาการซื้อขายรถมาให้คุณบอสเซ็นด้วยนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับ คุณบอสดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เล แกแย่งลูกค้าฉันไปใช่ไหม
นี่เธอพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แล้วทำไมสัญญาซื้อขายมันถึงเป็นชื่อแก แกบอกฉันมาสิ
ก็ลูกค้าเขาอยากทำสัญญาซื้อขายกับฉันเอง เธอจะให้ฉันปฏิเสธลูกค้าได้ยังไง พอพอ ฉันไม่คุยกับเธอละ
เล เจ้านายคะ เจ้านายจำลูกค้าคนที่ชื่อบอสได้ไหมคะ ตอนนี้เลแย่งลูกค้ารายนั้นของหนูไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังทำสัญญาซื้อขายตัดหน้าหนูไปอีกค่ะ
ถ้าวันนั้นเธอไม่เป่าประกาศเสียงดังสักขนาดนั้นน่ะ เธอคงไม่ต้องเสียลูกค้ารายนี้ไปหรอกนะ อ่ะ สัญญาซื้อขายผมใส่ชื่อใบเตยลงไปแล้วด้วยนะ ยังไงแล้วเนี่ย ค่าคอมลูกค้าเคสเนี่ย ก็ต้องแบ่งเลก็ครึ่งหนึ่งนะ ถือซะว่าเป็นบทเรียน
ขอบคุณนะคะเจ้านาย
ใบเตย เรื่องบางเรื่องอะนะ ถ้าเราไม่ได้เจอกับตัวเอง ต่อให้ใครเตือนยังไงเนี่ยเราก็ไม่เชื่อหรอก ต่อไป จะทำอะไร ถ้ายังไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยก็ไม่ต้องพูดออกไป ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เรื่องน่ายินดีบางเรื่องบางทีถ้าพูดออกไปแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็เป็นได้ อายุเราอะยังน้อยอนาคตยังอีกไกล จำไว้นะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จอะ จงพูดแต่พอดี ฟังให้เยอะๆคนทุกคนพูดได้ แต่จะมีสักกี่คนที่พูดเป็น
ผมเป็นเจ้านายคุณ ผมสั่งอะไรคุณคุณก็ต้องทำ ผมจะด่าจะว่าคุณยังไงคุณก็ต้องอดทนฟัง หลักการง่ายๆแค่นี้ ยังต้องให้ผมสอนคุณอีกเหรอ ทำไม ไม่พอใจเหรอ ถึงคุณไม่พอใจเนี่ยคุณก็ต้องอดทนฟังแล้วคุณก็ต้องยิ้มให้ผมด้วย ถ้าคุณทนไม่ได้ยิ้มไม่ออกเนี่ย เชิญ ประตูอยู่ทางนั้น ไปเขียนใบลาออกได้เลย
สา เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าบูดแต่เช้าเชียว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านายมันเป็นอะไร อยู่ๆก็เรียกฉันเข้าไปด่า ด่าแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยด่าแรงมากไม่มีเหตุผลเอาซะเลยอ่ะ
แก แต่ฉันว่าเจ้านายเราอ่ะไม่น่าจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลแบบนั้นนะ เนาะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าวันนี้เจ้านายมันเป็นบ้าอะไร
ผมว่าคุณไปแค่ไม่กี่คำเนี่ย ถึงกับรู้สึกว่าโดนทำร้ายจิตใจ ต้องน้อยใจและอารมณ์เสียขนาดนี้เลยเหรอ
ก็หนูไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ๆเจ้านายก็มาด่าหนูนี่คะ
ที่ผมด่าคุณเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้ว กับสิ่งที่ผมได้ยินที่คุณพูดกับไรเดอร์เมื่อเช้านี้ ผมว่าผมยังให้เกียรติคุณมากกว่านี้ซ้ำไป
ฮัลโหลครับ
นี่ไอ้ไรเดอร์ส่งของ ทำไมแกถึงเอาของของฉันวางไว้ตรงหน้าบริษัท
คุณลูกค้าครับพอดีผมโทรหาคุณลูกค้าตั้งหลายสายแต่คุณลูกค้าไม่รับเลยอะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเอาของวางไว้หน้าบริษัทอะครับ
โทรไม่รับแล้วทำไมแกถึงไม่เอาเข้ามาวางไว้ในบริษัท
พอดีมันประตูมันล็อกอะครับแล้วก็ไม่มีคนอยู่ในบริษัทเลยผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเอาของไว้ที่หน้าบริษัทอะครับ
เข้าไม่ได้ แล้วทำไมแกไม่รอฉัน
ผมรอคุณลูกค้ามา20 นาทีแล้วนะครับ แล้วผมก็ยังมีออเดอร์ที่ยังต้องไปส่งต่ออีก
มีออเดอร์ต้องไปส่งต่อมันก็เรื่องของแกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันเป็นลูกค้าแก ลูกค้าคือพระเจ้าแกไม่รู้เหรอ งานบริการอย่างพวกแกก็ต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุดทำให้ลูกค้าพอใจที่สุดเรื่องแค่เนี้ยยังต้องให้ฉันมาสอนอีกเหรอ พวกแกนี่มันโง่จริงเลย
คุณ พูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ
เกินไปงั้นเหรอ ทำไมฉันเป็นลูกค้าแกฉันจะด่าแกยังไงก็ได้ แกทนไม่ได้แกก็ต้องทนแกรอไว้เลยนะฉันจะ complain แก
คุณลูกค้าครับ
ก็แค่คนส่งแก๊ปกระจอกกระจอก อาชีพต่ำๆแบบนั้นน่ะ เจ้านายถึงกับต้องไล่หนูออกเลยเหรอคะ
คนส่งของกระจอกกระจอก อาชีพต่ำๆ น่าเสียดายใบปริญญาของคุณจริงๆ ผมไม่รู้ว่าคุณจบมาได้ยังไง ผมจะบอกคุณนะ ไม่ว่าอาชีพไหนบนโลกนี้ ไม่มีคำว่ากระจอก และไม่มีสูงหรือต่ำ มีแต่จิตใจของเรานี่แหละ ที่จะสูงหรือต่ำ ทุกคนที่ออกมาทำงาน ก็เพื่อที่จะทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเอง คุณมีสิทธิ์อะไร ที่ไปเหยียบย่ำอาชีพและศักดิ์ศรีของพวกเขา ผมไล่คุณออก
เรื่องอะไรต้องไล่หนูออกคะ หนูไม่ได้ทำงานผิดพลาด หรือบกพร่องในหน้าที่
คุณไม่ได้ทำงานผิดพลาดหรือบกพร่องในหน้าที่ แต่คุณบกพร่องและผิดพลาดในการเป็นคน